สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะก็จะไปเล่นซ่อน
แม่นับหนึ่งถึงสามสิบแล้วเอาเลยนะ
อืมแต่ตอนนี้ยังนะทุกคนเราจะไปทิ้ง ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปเริ่มกัน เริ่มยัง เดี๋ยวนับเลยนะ
โอเคซ่อนที่ไหนก็ได้เลยนะ
อือฮึ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เอาเราซ่อนที่ไหนแล้วเราเรา
ฮะ
พี่ก็ไม่ได้ปิดตาสิ
อ้าวปิดไงปิดอยู่ไง
เอาแต่ซ่อนที่ไหนก็ได้เราซ่อนในนี้ก็ไม่ได้สิ
ได้สิก็แล้วแต่หนูดิ
เอาก็ลืมตาแล้วก็เห็นสิ
งั้นเดี๋ยวแม่จะไปนับในครัวนะโอเคปะ
อืม
แม่จะไปนับในครัวนะ เอายัง
อือฮึ
หนึ่ง สองสาม
เราจะไปซ่อนตรงนี้มันเป็นที่ลับเลยนะ นี่นะคะตรงนี้ เก้าอี้เปียกบ่ เปียกอยู่นิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเคตอนนี้เอาพี่เอาแล้วนะคะ เริ่มแล้ว เริ่มเก็บเลยเราจะมาสอนตรง นะคะ รับรองว่าพี่ไม่เห็นแต่ว่าน้ำอะไรมันเห็น เดี๋ยวสลับกล้องนะคะ
ไปแล้วนะ พี่โตมันอยู่ไหน น่าจะอยู่ข้างนอกอะ พี่โต รองเท้าอยู่นะ หรืออยู่ข้างใน แต่บางทีเขาก็ไม่ใส่รองเท้าอ่ะ เขาก็มีหลายคู่แหละบางที เจอแล้วป้อม ต่อไปตาหนูนะหนูนับตรงนี้เลย
อ่ะต้องต้องต้องถ่ายนะ
โอเคหนูนับตรงนี้นะระวังลื่นนะตรงนี้ห้ามห้ามวิ่งนะ นับถึงสามสิบแล้วเอาเลยนะอ่ะ
อืม โอเคเอาหมดหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบอะไรนะ รองเท้าอยู่แต่ไม่รู้เธออยู่ที่ใด
ทำไมเจอเร็วอ่ะ
ก็
โอ้โห
ก็จะ
โธ่เจอเร็วจัง มาค่ะพี่ ที่น้ำตรงนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องถ่ายไว้เลยนะ
ไม่ต้องเอาไว้ที่หนูเลย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพอหาไม่
ไม่เป็นไร ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
ถ้าถ้าสมมุตินะ
อ่ะ
คือสมอย่างอย่างอย่างสมมุติถ้าแบบแบบเออนับเสร็จแล้วก็ให้หยิบกล้องแล้วก็ไปหาได้เลย
หนูไม่เอากล้องไปอ่ะ
ไม่
ก็ได้อ่ะ
นับเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
โอ้ยแอบเห็นเหรอ
แปดไม่ได้เห็นเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบเอาแล้วนะ แม่ผู้ชม ผู้ชมได้ยินไหมคะ ไปดูค่ะ น่าจะอยู่ข้างในนะ เอ๊ะเจอแล้ว ค่ะ
เออ
อ้าว ตาคุณ
เดี๋ยวนะตรงนี้
คุณหลับกันแหละ หลับตาด้วย
เดี๋ยว
หลับตาสิคุณไม่หลับอ่ะ
คุณมาอยู่ตรงนี้ข้างๆฉัน
คุณหลับสิเอาเลย
มาอยู่ตรงกล้อง
เร็วๆคุณหลับตานับ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาแล้วนะ ไปค่ะ รองเท้าหายไปนะ ต้องเห็นแน่นะ เดี๋ยวเรานะคะจะขับสกูตเตอร์ไปกันดีกว่า แต่ระหว่างทางเราจะเห็นนะคะ เจอแล้วทำไมง่ายจัง
จริงด้วย
เราซ่อนเนียน
มา
ตาคุณ นับตั้งไหน ฮะ
เอาตรงนี้ก็แล้วกัน
ขอขี่สกูตเตอร์ไปนะแล้วก็จะหลบสกูตเตอร์ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ
เอายังเริ่ม หนึ่ง
เห็นแน่ๆเลย
สองไม่เห็นสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเอาแล้วนะ ไปค่ะ ไปค่ะ ตรงไหนอะ รองเท้า รองเท้าอยู่ แปลว่าขี่สกูตเตอร์แบบไม่ใส่รองเท้า เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ อยู่ไหนสิ เห็นสกูตเตอร์ละ ทำไมไม่ใส่รองเท้าไป อ้าวเร็วตาคุณ ตาคุณ
แต่ก็อุ้มหน่อยไม่มีรองเท้าใส่เมีย
บ้า เอาไป เอาไป คุณจะนับตรงไหน
น้ำนี่ เริ่มค่ะ
อ้าวเริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเออยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม อ้าวสามสิบก็สามสิบแล้วล่ะทุกคนแทนไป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 เริ่มหากัน เมื่อกี้เหมือนเราได้ยินเสียงแถวๆนี้นะคะ แทน ไปโป้งเหรอ รองเท้าอยู่นี่เออ
ต้องการเยอะไหมคะ
ไม่เจอค่ะทุกคนในห้องน้ำไม่เจอ
ไม่ต้องหัวเราะดังหรอกลูก
นายยายเอาแปรงมาค่ะตรงเนี้ย
ไหน โอ้ยเดี๋ยวก็ให้เขาเอาไปล้าง
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวคุณน้ำตรงนี้นะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ค่ะ ไปค่ะ
น้ำตรงนี้นะ
ค่ะ เริ่มค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเจ็บตา
หนึ่ง เอ้า ก็จริงๆอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะป้าเบอร์นับเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เอาแล้วนะ ไปค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคน ต้องอยู่ข้างนอกแน่ๆรองเท้าไม่อยู่ค่ะ รองเท้าไม่อยู่ค่ะ แปลว่าต้องไปอยู่หลังบ้านแน่ๆค่ะ รองเท้าไม่อยู่ค่ะทุกคน
ร่วมมือ ร่วมมือ
อ่ะ อ่ะ แล้ว
ก็แพ้อีก
อ่ะ
นับตรงนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ ให้ไปเลยห้าหกเจ็ดแปดเออแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาแล้วนะนี่เมนู Storage and bedroom ไอ้รองเท้านางอยู่นี่ค่ะอยู่นี่เลยดึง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 เลยอยู่ในบ้านจะอยู่ที่ใดน้ำพี่อยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นเต็มเดี๋ยวไอ้นั่นล้นเดี๋ยวยายทำ
ตอนนี้นะคะที่จริงเรารู้ว่าพี่อยู่ไหนแต่ว่าเราไม่บอก
เดี๋ยวข้างๆมันเต็ม
ตอนนี้เราก็หาพี่ไม่เจอนะคะ ดูใต้โต๊ะก็ไม่มี ต้องอยู่ในห้องนี้นะคะ ไม่มี หาไม่เจอเลยนะคะ เออเจ็บ ต้องอยู่ข้างนอกนะ เพราะข้างในไม่มีนะคะทุกคน ต้องอยู่ข้างนอกก็ไม่มี นะคะ จริงๆเรารู้นะว่าพี่อยู่ตรงไหนเดี๋ยว เดี๋ยวรอนานๆเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวเราไปป้องกัน ตอนนี้เราก็หาพี่ไม่เจอนะคะ วางนี่กันก่อน นะ หากันหาหา หานะคะ เอ้ยอะไรสีเขียวมาเปิดใต้นี้กัน หนึ่งจ้า เอ้ยนั่นใหญ่ๆอะ มีเท้าออกมา มีเท้าออกมาน่าจะสัก
ทีแรกหาเจอปะ
หาเจอ
ตอนแรกหาเจอเหรอ
ฮะ
ตอนแรกหาเจอปะ
ใช่แต่แกล้งอย่างนั้นแหละ
โถ่เอ้ยโถ่เอ้ย โถ่
แอบเห็น
เหนื่อยอ่ะเอาพลาดไง
อ่ะอ่ะ ไม่ไม่ไม่
โอ้ย อีกทีเดียวนะคะทุกคนอีกทีเดียวนะ อีกทีเดียว
เต้ วายคุณทำหน้าจอแตก
บาย ยัง คุณเวลามันไม่เดินแล้วอะยังไง
เดินแล้ว
ก่อน ฉันนับนะหนึ่งสอง
เห็นเห็น
ไม่เห็นฉันไม่เห็นฉันหลับตาสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเอาแล้วนะ ร้อนจริงๆค่ะ ไปค่ะทุกคน ไปหาน้องลูกจ๋ากันค่ะ น้องลูกจัสนะคะ เดาว่าต้องอยู่ข้างนอกแหละ หรืออยู่ข้างใน ไปดูข้างในก่อนก็แล้วกัน อืมเมื่อกี้เราซ่อนตรงนี้นะคะ อาจจะอยู่ข้างในก็ได้นะ Hello
แต่ว่าโทรตอนนี้หรือโทรในห้องดี
ตอนนี้แหละ
ยังไม่ได้
Hello ไม่มี เผื่อตอนนี้เขาไม่รับจะได้โทรในห้องอีกรอบนึง Hello ไม่มีนะคะ Hello น้องจัสไปไหนนะคะ รองเท้ายังอยู่นะคะ ชอบไม่ใส่รองเท้าอีกแล้วนะคะ หรืออยู่ทางนี้หรือเปล่า ไม่มี ไม่มีนะคะ ทางนี้หรือเปล่าคะ ไม่มี
อุ้ยตอนนี้ภาพมันชัดเกิน
อืมมันเที่ยวไป
ไม่ไป
ไปค่ะผ้า
สกูตเตอร์อยู่ในห้องน้ำ
ไปค่ะทุกคนบาย